两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแก้มค่ะ
小朋友们，你们好，我是丁老师。
เด็กๆจ๋าวันนี้ครูแก้มจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ตัวละครกันนะคะ
哇哦，有意思啊，很难做吗？
ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลย แค่ใช้มือของเราก็ประดิษฐ์ตัวละครได้แล้วค่ะ
我想知道了，我们开始吧。
กิจกรรมนี้คือ Wonderful Hand มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษสี สอง ดินสอ สาม กรรไกร สี่ กาว ห้า สีเทียน กิจกรรมนี้ใช้กรรไกร จึงขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านช่วยน้องตัดกระดาษด้วยนะคะ วันนี้ครูแก้มจะทำกระต่ายให้เด็กๆดู ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากวางมือลงบนกระดาษ และนำดินสอมาวาดตามรอยนิ้วมือได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดกระดาษออกมาตามรอยนิ้วมือนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ พับนิ้วกลางไปด้านหลัง และพับนิ้วทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ ตามแบบเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆตกแต่งหน้าตาของสัตว์ตามจินตนาการให้สวยงามได้เลยค่ะก็จะได้กระต่ายน้อยน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆส่งมาให้คุณครูและก็เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแก้มและก็เหล่าซือขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ